เออมันออกอยู่มันเจียวก็ได้ความหมายมันน่ะต้องมีตัวหนึงข้างใต้อีกเนาะ
อืมก็เอาเหล็กใส่ข้างล่างกันแล้วเป็นไปใส่กันยิ่งบ่ได้
อื
แม่นยิงบ่ได้
มนะคะตอนนี้กำลังวิเคราะห์นะคะว่า
อิหยังอ่ะ
จะใส่ตรงไหน
คือบ่ใส่เหล็กตรงกลางนี่อีกอ่ะ
จะถักเหล็กตรงไหน
อืมเดี๋ยวใจเย็น
มันต้องใส่เหล็กอีกตัวหนึงนี่นี่
อืม
เราต้องเอาเหล็กมา
นี่
แล้วก็แย่ใส่ตรง
เพิ่ม
เพราะว่ามัน
กลางอีกอันนึงมันสิแน่น
ทำให้แปดสิบ
สี่เซนพอแล้ว
เอาตัวไหนอ่ะ
มีอยู่ตกอยู่
เอากระสอบไปข้างล่างรถตัว
อะไรอันนี้ป่ะ เออ
เอามา
เอานี่จะไหนดูว่าจะไหน
ออกไปทางหน้าออกไปทางหน้า
มา
เออ
ๆไปทางไหนเนาะบาทนี่
เอา
อ่ะช่างเก้า
เอา
ไป
ไปทางไหน
ไปทางไหน
อันนี้ไว้ข้างล่างบอก
อืม
ไว้ล่างไว้ล่างไว้ล่างขึ้นขึ้นบน
ขึ้นบน
อืม
เป็นไว้เอาไว้ยิงแผ่น
แผ่นยิบซ้ำ
สมาร์ทบอร์ด
มันต้องจัง
ใช่
ใช่ไหม
สี่ได้นอนได้เนาะ
แผ่นซีเมนต์บอร์ด
อืม
แม่น
อืม
ว่ามันจะยิงข้างนอกยิงข้างใน
ใช่แล้ว
แต่มันสิได้เล็กตัวนี้เนาะ
ถ้ายิงแค่ข้างนอกอะมันไม่เป็นไร
โอ้
ได้อยู่
อืม
ไม่เป็นไรช่างพง
เอาเลย
มันใส่ไปแล้ว
พี่แอนมีเงินอยู่
เออ สาธุ ออกเย็นนี้แหละ
ไม่มีเงินจะซื้อบ้านทำบ้านได้ไง
อ่า อันนี้คือเงินที่ถูกรางวัล
เอาขึ้นมาได้
นั
มาได้เอาขึ้น
่น
ใช่แล้ว เดี๋ยวงวดนี้ก็น่าจะถูกเล่นนี้อีก
อันนี้บ้องนะ
นะลุ้นกันถูกอีกนะฮะจ้ะ
ก็ เล็งๆอีกนะคะว่าจะทำ
เอ่อ อันนี้สอน
ครับ
ถ้าหมดงบเมื่อไหร่ก็คงหยุดชะงักก่อน
ก็ก็สร้างใหม่ไง ขอขอขอปูใหม่
ขอปูใหม่
เออก็สร้างไปเรื่อย
อ่า
แม่นบ่ได้เตี้ยเนาะ
อืม
มันต้องทางในมันจะใส่เหล็กอีกตัวหนึงนี่เนาะ
อ่าถ้างบหมดก็คงจะหยุดก่อนนะ
ใส่เหล็กอีกเด้อทางนี้
อันนี้คือเหล็กที่เราสั่งมาก่อนแล้วนะคะ
ใส่เหล็กบ้องอีก เหล็กสองนี่เนาะ
อ่าก็คือสั่งเหล็กมาก่อนแล้วนะคะ สาธุพ่อปู่เนาะวันนี้ก็ขอให้ถูกเด้อจ้
วางเบิ่งก่อน
ตัวนี้มันต้องใส่เหล็กอีกตัวนึงนี่
า โอ้ เครื่องร้อนอ้าติโท
เพราะว่าทางในมันสิบุบ่ได้ดิ
ๆครับเป็นกำลังแรงใจให้กับทีมช่างเลยนะ FC นะก็มาช่วยช่วยช่างพงนะ
โอ้ยเครื่องร้อน
เอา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 เหล็กใส่ตรงกลาง ครึ่งนั่นครึ่งนี่บ่ได้บ่
แม่นบ่ใน
โอ้นี่ก็ไม่หนามันเป็นตา
เปลืองเนาะ
มันเปลืองเหล็กได้แน่น่ะ
อันหัวนั่นน่ะไม่ใช่ยังไงนั่นเจ้าไปจอบตรงนี้
มาใส่
ไปเฮ็ดคือกันนี่ล่ะ
มาใส่เล็กจากโต
ข้อยนี่เป็นผู้เฮ็ดน่ะ
โอ้ยเอาเลยช่างพงจะเอาเท่าไหร่ก็เอาโลด
มันคือกันคือกันนั่นละสนะ
ข้อยนี่แหละเป็นผู้เฮ็ดน่ะ
ไว้
เอาน้ำรถสนะ
นี่ฟ้าเฮือนพี่แอนซ้ำนี่แล้วนี่
อืม
นี่
เพราะข้างบนจะเป็นไม้ฝาเชื้อราไง
นี่ฝ้าบ้านพี่แอนนี่ จะเท่านี้แหละความสูงนี่
ฮะ
มันคือสิตามแล้ว
อะไร ไม่ใช่มันอยู่ติดทางข้างเพิ่งบอก
ใช่
อืม
เอา
ของพี่ชายก็เหมือนกัน
เฮ้ย โอ้ยมันเตี้ยไป
อืม เทียบไป
ไม่เจี้ยไม่เจี้ย
ขึ้นมาแต้มเถอะเพราะว่าเดี๋ยวมันสิล้นใส่หัว
ป้าป้านะพี่แอนเอาติดข้างบนเลย ติดสังกะสี
เดี๋ยวขอแต้ม
เฮ้ยมันดูเตี้ยไปเลย
เลย เออ
ตรงนี้
อันอันอันนี้แผ่น
ดู ดูฮะ
เดี๋ยว
นะ
โอ้โห ช่างพง
มันพอดีมันว่าแม่นมันบ่พอดีกับแผ่นมันนะความสูงมันนะนะ
โซ ตัวสิยับขึ้นอีกอยู่นี่
เออมันจังสูงไปจังน้อยเลย
อันนั้นพอดีว่าจะไปเบิ่งดูความสูงนะ
เอายับขึ้นอีก
มัน
มันหายใจฟืด
อยู่ เออเต็มเพชรน่ะ
โอ้โหมันเหมือนแบบ
จะไปวัดมาแล้วมันบ่
อยู่ในถ้ำอะไรประมาณนี้
ฮะ
จะวัดเบิ่งแล้วมันบ่
มันเตี้ยไป
ว่าแผ่นนั้นมันสูงส่ำใดนะ
เออหายใจลำบาก
เออสองเมตรสี่สิบ
โอ้ทาสีแล้วเนาะ
เออเผื่อ
แม่
ไม่มันสูงแล้วมันจะโปร่งโล่งหายใจ
เอ็ดแล้วแล้วเอ้ามันก็บ่พอดีกับแผ่น
เอาไว้ได้โทร
เออมัน
โล่ง
ไปแล้วจับอยู่นี่แล้วเฮานะ
โล่ง โอ้โห
พอดีละดุน
อืมยังคำนวณกันอยู่เนาะใจเย็นๆทำไปเรื่อยๆ
โอ้ ตาทำไมโดนอะไรพี่นาย
ต้องขยับขึ้นอีกหน่อยนึงเนาะ
เอ๊ะ
อืม
โตแล้วอันจับอันนี้ให้มันเที่ยงมุมอยู่บนนู้น
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่ทีพีคอฟฟี่ทีพีสกินค่ะอืม
ให้มันพอดีกับมุมนะ
นายมีคนเรียก
มีคนเรียกว่ะ
เออ
ห้องอย่างเนี้ยเปียกทำงานอยู่เนาะ
อืมตอนนี้ช่างพงก็เราเรียกว่าเชื่อมเหล็กนะด้านล่างนะคะ
อ๋อ
เดี๋ยวได้สดเดี๋ยวได้เฮานะเอาซากน้อมมาแล้วบ่เวะ
ยัง
ไอ้คิดเราไปป้าไว้ให้อีเวะ
หืม
ไอ้คิดเราไปป้าไว้ให้เก็บแน่อย่าน้องมาอีก
เขาเอาเลิกไปปะ
อือนี่เก็บไปป้าเจาะไว้
โอ้เขาจังน้อยก็ลงไปนี่ ไปลงคลิป
นี่เห็นไหมเห็นแล้วพี่โจ้มันลงไปหัว
ทุบหน่อยดู ทุบลวดมาดู
มัน มันล่วงได้ล่ะ มันยังบ่ได้
ก็ ทุบลวดมา
เอออีเวะลงไปเอารถไปให้น้องแน่เดี๋ยวไม่เป็นหยังไปก็ได้นะตอนลง
แต้มเนาะ แล้วไว้ก่อน
โป๊ะใส่หัวมันยังใช่นี่
อืม
ไปมันหามทรงเลย
ซอดเลย
ไม่ใช่สิ
เนี่ยพง
เอามันยัง
โป้งอืม
ไปสายยักษ์ไปแล้ว
ทุบทุบ
ปุ๊บ
ข้อหน่อยดิ
เดี๋ยวนะคนอยู่แล้วเธออยู่หลังก็
นู่นไอ้นายเอาข้อดีให้สั่งหน่อย
พี่นายเธอมองที่มาพี่น่ะ
ทุบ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 ขันกันเลยครับไปเลยขันเลยนะ
ว้าวเย็นเย็น
ใจเย็น
ไม่ต้องเลยคันบ่ใส่จังซี่มันสิบุกข้างในบ่ได้ใส่มาใส่มา
ยากมากเลยเนี่ย
นี่เข้าไปก่อนนะครับผมจะรับสวัสดีครับ
แบบพัชชีมาละจ้าแห้งเลยเนาะเอาซะเสียบตาเลยค่อย
อืม เอาซื้อไปแบบโต๊ะ
อย่าปล่อยนะ
ปล่อยกระโดดยั่วคืนแล้วเบอร์สามเบอร์แปดนี่
มันมาบอกฮอด 5G มันมาแต่ฮอด 2.4 มามีนิบนิบนิบนะเสียหาเหลี่ยมอยู่
ไอ้นี่ตัวเรียงก็เร็วตัว
อย่ามาแก้ได้ก้าวไว้
ฮะ
อีกนิดนึงดิว้าวจริง
มาสองจุดสี่บอก
จับ
อืม
ไปลูกหาเงิน
มันเป็นกับเครื่องด้วยนะ
พี่แอนสบายแล้วพี่แอนได้ไวไฟไม่ใส่
เครื่องเครื่องก็รองรับไม่
อ๋อไม่ไม่ได้ใช้ค่ะ
เออโอ
ได้
หนูใช้
เครื่องค่อยนี่
้
Wi-Fi ตัวเองค่ะ
รองรับ 5G ไม่ได้
โอ้โห
ค่ะ
อืมก็ต้องได้แต่สองจุดสี่
ทำไมมันเร็วขนาดนั้น
ฮะ
ไม่ของค่อยได้อยู่แต่มัน
อืมของเจ้ามันซื้อใหม่มันได้อยู่
ไม่ Wi-Fi ไม่ใช่ของตัวเองทางนู้นนะ Wi-Fi ในมือถือ
อืม
คือคือไม่ไม่ได้ขอเพิ่น
อ๋อ ของผม
แล้วก็ไม่ได้ขอข้างบ้าน ข้างบ้านก็ไม่ได้ขอ
อืม
คือใช้ของใครของมัน
เร็วจังเลยเนาะ
อันนี้ Wi-Fi ในของมันอยู่แล้ว
ใกล้ทำงานเน็ตเลยมาก
อยู่ใกล้หำผมแล้วเน็ตเร็ว
ใช่
อืม
อืม
ลองมันเข้ามาทักทายโทรศัพท์เจ้ามา
อืม
อืม
อันไหนอะ
จะเอ๋วอะไรนี่
อันไหนไหน จะได้ไปส่องเนี่ย
เอาโทรศัพท์
นี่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 
มองไหน
มามึงนี่
เอามาใกล้ๆหำไปนี่
อืม
จริงอ่ะ
เออ
มันมันเน็ตมันเร็ว
อืมแต่อันนี้ท้าพิสูจน์แล้ว
ท้าพิสูจน์แล้วคอย
อ่า
อืม
ไป
จอในหำยัดเข้าไปโลกไปยัง
ต่อขึ้น
พอพื้นไหน
นี่ก็สอง
โอ้ยเนาะ
เอาก้อนตีป่ะ
นาที
มันก็สิแม่ทำเล่าได้ค่ะสามนาทีว่าซะนะ
อ่ะขยับขึ้นนิดนึงนะคะ เพราะว่าใน
ถ่ายแปดนาทีแต่โหลดสามนาที
การตีฝ้านะมันจะ ไม่สูงเนาะนะคะเอ่อต้องขยับขึ้นนิดนึง
มันเร็วหรือมันช้าบาทเนี่ย ใครแน่อยู่แล้วเนาะ
โอเคได้ขึ้น
เอาขึ้นอีขึ้นหลังคาเฮือนนี่แหละ
อ่าให้มัน
อ่าเมื่อวานจะบอกครับ
เอาขึ้นนี้สักหน่อย
อยู่ทั้งพูน
เอาขึ้น
เนี่ยค่ะ
ดีนะพี่แอนอยู่ ถ้าพี่แอนไม่อยู่อาจจะอาจจะพลาด
ไม่ เดี๋ยวลุงมาลุงก็บอกว่าหรือ ลุง
ขึ้นอีก
เออลุงมาลุงบอกหรือไป
เห็นพี่แอนตัวเล็กไงก็เลยโอ้เอาสำนีก็พอแล้ว
อีกขึ้นอีก
วาย
เอก
มันหายใจออกเด้
เออ
เออ
เอาวัน
เอาใส่ข้านยิ่งอันนั้นโลดแล้วฮะ
อีกขึ้นอีก
เอก
พอดีเลย
พอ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 
อ๋อ
โลหนึ่งนาที
อี
โอ้
เดี๋ยว
เดี๋ยว
กำลังเม็ดมากมึงดูเมื่อวาน
อันนี้อันนี้ ว่ามึงดูว่าจะขึ้นน่ะทางในเด้อสองเมตรสี่สิบ
เท่าไหร่ พื้นสุดบ่
เอ้ย
แม่นบ่น่ะ
เออทางในละขึ้นน่ะ
สองเมตรเท่าไหร่นะ
สี่สิบ
ไม่มันบ่ได้เลยสี่สิบปีพุ่นไหน
สี่สิบกลาง
อันสี่สิบนี่คือปลายนี่มันบ่
บอกลางครึ่ง
กลางเครื่องบ่
อ่า
โอ้กลางเครื่องเอาคืนอีกจังน้อยสินะ
ดอกขึ้น
ขึ้น
ไหนเหรอ
เอ๊ะ
นี่แหละมันคือบ่ได้ระดับน้ำกันนะ
ระดับไปไหนได้เลย
เอาเจ้า มาไปลงคลิปแม่
ระดับอีกตัวหนึงแม่พี่แอนตัวยาวๆหน่อยแม่ตัวนี้มันเสียแล้ว
ฮะ โอ้บ่ฮู้แล้ว อยู่หมองใดล่ะ
บอกให้มันได้อยู่ระดับนี้
อ๋อแต่ระดับมัน ดี๋ยวเราก็ไม่ใส่โอ้ย
โจไปหาเบิ้งเด้โจขี่รถกัปตันไปหาเบิ้งเด้อยู่หมองใดนั่น
โจสิไปอันนั้นได้โจสิไปลงคลิปได้
ค่อยเอาไว้ได้ค่อย
เอาไปลงคลิปก่อนลูกเดี๋ยวก่อน
เอ้ยเดี๋ยวครับฝากติดตามด้วยนะครับผมด้วยนะครับผม
เอาไปลงคลิปกับตันกับแม่นาลงนะแม่
ขอบคุณนะครับผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ